สวัสดีค่ะ พี่น้องคะสวัสดีพี่น้องที่ฮักแพงสุขุสุขคนค่ะ ขอบคุณทุกการติดตาม ซอยเบิงซอยแชร์คลิปวิดีโอเป็นกำลังใจนะคะ ทางช่อง YouTube แล้วก็ทาง Facebook Fanpage เพจดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอนค่ะ พี่น้องคะเดี๋ยวก่อนอื่นว่าสิคุยเรื่องหยังให้ส่งข่าวพี่น้องก่อนเด้อค่ะเด้อพี่น้องที่อ่าได้ติดตามสาวน้ำยืนที่บอกว่าอ่าแจกบัตร แจกบัตรแข็งงานบุญบ้านอีหลาอุ๋งอิ๋งวันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ที่บ้านหนองคูตำบลจาน อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษเนาะสาวน้ำยืนมีบัตรแจก สิบ ใบ แล้วก็เป็นเสื้อเสื้อของช่องดีเจสาวน้ำยืนอีสานออนซอน สิบ โต พี่น้องคะกติกาสาวน้ำยืนก็เฮ็ดคลิปอธิบายเป็นคลิปหนึ่งกติกาการรับเนาะแล้วก็อีกคลิปหนึ่งสาวน้ำยืนก็เฮ็ดคลิปจับแจกไปแล้ว ครบ สิบ ท่าน ขอให้ สิบ ท่านที่มีรายชื่อนะคะกะติดต่อกับแจ้งชื่อที่อยู่เพื่อรับตามกติกาต่อไปเนาะส่วนท่านอื่นๆเข้าใจค่ะพี่น้องว่าพี่น้องก็อยากได้เนาะแล้วก็อยากแจกคือกันพี่น้อง แต่บ่สามารถหามาแจกให้ได้แล้วเด้อค่ะพี่น้อง คือตอนนี้สาวน้ำยืนก็มีจำกัด ส่วนผู้ที่อยู่หน้างานเฮาจะพ้อกันเฮาจะพ้อกันมื้องานวันที่ สิบสอง มกราคมนะคะ ซึ่งมื้อนั้นสาวน้ำยืนก็จะมีในส่วนของบัตรผ่านประตูให้ ยี่สิบเก้า ท่านนะคะ เพราะว่าได้รับการสนับสนุนมาจากคุณแม่ละมุนจากประเทศอังกฤษ ยี่สิบ ใบนะคะ แล้วก็ทางคุณพ่อจากสมุทรปราการอีก เก้า ใบ รวมแล้วเป็น ยี่สิบเก้า ท่าน จังรับหน้างานเป็นบัตรผ่านประตูเข้าไปเนาะอ่าในส่วนนี้อธิบายชัดเจนนะคะพี่น้องกับผู้ใดได้รับรางวัลติดต่อกับสาวน้ำยืน แอดไลน์ก็ได้นะคะ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า เก้า ห้า ห้า เก้า สอง สี่ เพราะว่าลางเทื่อ <laughs> โทรมาอาจสิบ่ได้รับนั่นนะคะกะอ่าขยันโทรเอาละกันนะคะกะขยันโทรเอาละกัน ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า เก้า ห้า ห้า เก้า สอง สี่ เพราะว่าบางเทื่อสาวน้ำยืนติดธุระก็อาจจะบ่ได้รับเนาะกะตามนี้เด้อพี่น้องเด้อตามนี้สาวน้ำยืนส่งข่าวพี่น้อง ส่วนคลิปนี้สาวน้ำยืนไปได้ยินอีหล่าอุ๋งอิ๋งให้สัมภาษณ์พี่น้อง ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องที่อ่ามีเพจปลอมอืมมีเพจปลอมเกิดขึ้น เพจปลอมนะคะหลายแห่งอีหลีพี่น้อง หลายแห่งอีหลีเพจของอ่าสื่ออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่นะคะ หรือว่าอาจจะชื่ออ่าอุ๋งอิ๋งเฉยๆอาจจะชื่ออุ๋งอิ๋งรัตนาพรอุ๋งอิ๋งนนนั่นนี่เนี่ยหลายค่ะ เป็นเพจปลอมพี่น้องซึ่งบ่แม่นอ่าเพจจริงของอีหล่าอุ๋งอิ๋งนั่นนะคะ พี่น้องค่ะอ่าอีหล่าก็บอกว่าอีหล่าก็เห็นเห็นหลายแห่งแต่ว่าก็ส่วนหลายก็จะมีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี อ่า บ้านฮักต่างๆ ที่ไปซอยกันกดรายงานไปจั่งซี้เนาะ คือไปกดสแปมกดรายงานไปนะคะ ก็ขอนี่ล่ะพลัง เอฟ ซี ให้ซอยกันกดรายงานไปในส่วนของเพจปลอมต่างๆนะคะ ลางเทื่อก็เป็นตาโมโหอีหลีนั่นล่ะพี่น้อง เพราะว่ามาโหลดเอาคลิปเด้ คลิปต้นฉบับ แล้วก็เอาไปเอาไปเปิดเพจปลอมเนาะ ไปโหลดเอาคลิปพ่อแม่อีหล่าอุ๋งอิ๋ง โหลดเอาคลิปอีหล่าอุ๋งอิ๋งยามไลฟ์สดอีหยังจั่งซี้นะคะ ก็เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะ ก็ซอยกันเด้อค่ะ เอฟ ซี ก็ซอยกันเบิ่งแยงเนาะ เพจปลอมก็อย่าไปเบิ่งพี่น้อง ที่สำคัญคือพี่น้องอย่าไปเบิ่งค่ะ อย่าไปเบิ่งเบิ่งเพจจริงคือว่านะคะ อ่า อีหล่าอุ๋งอิ๋งก็ให้สัมภาษณ์ว่าส่วนหลายก็จะมีคนเอาไปโยง อ่า ไปโยงเกี่ยวกับเว็บหวยแน่ อ่า คือเว็บการพนันต่างๆ ส่วนหลายก็จะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะบ่ดีนะคะพี่น้อง คือสร้างเพจปลอมขึ้นมา แล้วก็โยง โยงใส่เรื่องพวกเว็บการพนันต่างๆจั่งซี้นะคะ อีหล่าเห็นแต่ส่วนหลายก็บ่ได้เข้าไปเบิ่งอีหยังมากมาย เพราะว่า เพราะว่าส่วนหลายก็จะมีแต่ อ่า บ้านฮักต่างๆ ที่เพิ่นซอยกันกดรายงานว่าซั่นนะคะ แล้วอีกเรื่องนึงที่ อ่า ให้สัมภาษณ์เนาะ ก็คือ อ่า ในส่วนของเพลงลืมฮูดซิป ลืมฮูดซิปนะคะพี่น้องค่ะ ซึ่งเพลงนี้สาวน้ำยืนก็เคยเอามาเว้านะคะ ว่าอีหล่าอุ๋งอิ๋ง อ่า เอาเพลงลืมฮูดซิป ถ้าเว้าต้นฉบับนั่นก็คือของแลนดี้อีสาน แต่ว่าอีหล่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยไปได้ยินใน TikTok เลยค่ะพี่น้อง ก็คือเป็นเสียงฮ้องของน้องแอนอรดี อ่า ก็มีคนแชร์ใน TikTok โด่งดัง แล้วก็มีคนคนนั้นคนนี้เอามาฮ้องมาฮ้องมาฮ้อง อีหล่าก็เลย อ่า อยากเอามาฮ้องบ้างเนาะ พอเอามาฮ้องมื้อนั้นสาวน้ำยืนได้ยินเทื่อแรกอยู่งานงิ้วกุชินารายณ์กาฬสินธุ์พี่น้องค่ะ ก็ได้เอามาเว้าสู่พี่น้องฟังจนเอพาไปฟังต้นฉบับพุ่นล่ะพี่น้อง ซึ่งตอนนั้นเป็น อ่า แลนดี้อีสานเพิ่นฮ้องไว้นะ เพิ่นอายุ สิบเอ็ด สิบสอง ปีแค่นั้นเองนะคะพี่น้อง แต่ว่า อ่า อีหล่าอุ๋งอิ๋งก็เลยบอกว่าได้ยินได้ฟังแล้วเฮ้ยเพลงนี้ม่วนจังซี่เนาะ มีม่วนก็เลยอยากเอามาฮ้อง เอามาฮ้อง เอฟ ซี ก็มักนำคือว่านะคะพี่น้อง แต่สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นบัดนี้คอมเมนต์พี่น้อง ก็มีคนมาคอมเมนต์เปรียบเทียบ เปรียบเทียบกับเสียงของ อ่า น้องแอนอรดีจังซี่นะคะ ซึ่งอีหล่าอุ๋งอิ๋งก็บอกว่าขอร้องนะคะ ในส่วนนี้บ่ให้เปรียบเทียบ อ่า เรื่องราวเกี่ยวกับศิลปินเนาะ เพราะว่า อ่า อุ๋งอิ๋งก็คืออุ๋งอิ๋งนะคะพี่น้อง อีหล่าบอกว่าอุ๋งอิ๋งก็คืออุ๋งอิ๋งนะคะ อ่า หลายคนอาจจะไปคอมเมนต์ว่าเสียงสู่ อ่า พี่แอนไม่ได้ อีหยังจังซี่แม่นบ่ ก็จะพิมพ์โน่นนั่นนี่ อีหล่าก็อ่านเห็นนั่นล่ะ ก็เลยบอกว่า อ่ ก็คืออย่าเอาไปเปรียบเทียบกันแบบนั้น เพราะว่าอีหล่าก็เป็นอีหล่า อืม เป็นอุ๋งอิ๋ง ฮ้องในรูปแบบของอุ๋งอิ๋ง ยังมี อ่า แบบแถมท้ายนิดๆ พี่น้องเป็นลูกอ้อนเนาะ ว่าเสียงหล่าอาจจะไปบ่ฮอดจั่งซี้ แต่กะทนฟังเอาแหน่เด้อจ้า เพิ่นว่านะคะ กะยังถ่อมโตคือเก่าพี่น้องค่ะ แต่สาวน้ำยืนว่าแต่ละคนมีเสน่ห์ของแต่ละคนอยู่แล้วเนาะ เหมือนอีหล่าอุ๋งอิ๋งเว้าเนี่ย ถ้าพี่แอน พี่แอนก็มีความเก่งความสามารถ ซึ่งพี่แอนก็เป็นศิลปินอีก อ่า อีกคนหนึ่งที่มากด้วยความสามารถที่เป็นตัวของพี่แอน แม่นบ่คะ อีหล่าอุ๋งอิ๋งก็เว้าแบบนี้ ส่วนอุ๋งอิ๋งก็คืออุ๋งอิ๋งนะคะ เวลาอุ๋งอิ๋งหยิบเพลงใดมาฮ้อง ก็คือเป็น เป็นในรูปแบบของอุ๋งอิ๋งนะคะพี่น้อง เอาจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง เว้าเรื่องเปรียบเทียบศิลปินเนี่ย ผู้ใดออกมากับมาดึงโยงใส่แต่อีหล่าอุ๋งอิ๋งจั่งซี้เนาะ พออีหล่าอุ๋งอิ๋งไปฮ้องเพลงผู้นั้นผู้นี้ กะเปรียบเทียบเกิดขึ้นทันที อันนี้เป็นสิ่งที่บ่ บ่น่าฮักเลยค่ะพี่น้อง คือบ่ควรเฮ็ดนะคะ บ่ควรเฮ็ดในการเปรียบเทียบศิลปินจั่งซี้เนาะ เพราะฉะนั้นมื้อนี้อีหล่าอุ๋งอิ๋งก็บอกว่าอย่าเอาไปเปรียบเทียบกันแบบนั้นเลย อุ๋งอิ๋งก็คืออุ๋งอิ๋งนะคะ แล้วก็แถมท้ายก็ฝากงานนั่นล่ะพี่น้อง ฝากงานบุญ ฝากงานบุญวันที่ สิบสอง มกราคม คือสาวน้ำยืนเว้าต้นคลิปนั่นล่ะนะคะ ที่บ้านหนองคู อ่า ตำบลจาน อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษเนาะ พี่น้องก็ อ่า ไปม่วนซื่นเนาะ อีหล่าอุ๋งอิ๋งจ้างวงเจ้าของพี่น้อง จ้างวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง จ้างเจ้าของไปแสดงคือว่าเนาะ พี่น้องไปม่วนซื่น สาวน้ำยืนเชื่อว่ามื้อนั้นคนสิหลายแฮงพี่น้อง คนสิหลายปานงานเปิดฤดูกาลปิดฤดูกาลพุ้นล่ะ ถือว่างานบุญใหญ่ที่เฮาจะได้ร่วมกัน อ่า ได้ร่วมกันไปออนซอนบุญนำกันคือว่านะคะ แล้วก็ไปเบิ่งการแสดงของอีหล่าอุ๋งอิ๋งของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนำกันนะคะ แต่เรื่องเปรียบเทียบศิลปินและเพจปลอม เศร้าซะเด้อนะคะ <laughs> เศร้าซะเด้อว่าซั่นเนาะ อุ๋งอิ๋งก็คืออุ๋งอิ๋งนะคะ อย่าเอาอีหล่าอุ๋งอิ๋งไปเปรียบเทียบกับไผ อีหล่าก็เว้าไว้ขอร้องไว้ อ่า ในการสัมภาษณ์เนาะ ที่สาวน้ำยืนไปได้ยินได้ฟังมา ก็เอามาเว้าสู่พี่น้องฟัง ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องเด้อในการติดตามคลิปวิดีโอนะคะ อยู่ดีมีแฮง ฮักแพง แบ่งปันค่ะ สวัสดีค่ะ